ว่าที่ใครคนหนึ่งจะผ่านด่านแห่งอันตรายในสังสารวัตรจนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องมีบุญบารมีมากทีเดียวและต้องไม่มีการมันใดมาขาัดขวางจึงได้เกิดเป็นมนุษย์และสมมาสมรทธเจ้าท่านถึงได้ตรัสเอาไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ยเป็นการยาก เมื่อการเกิดเป็นการยากอย่างนี้แล้วเราก็ควรที่จะดำรงชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทและตระหนักถึงคุณค่าของการเกิดมาโดยใช้วันเวลาให้คุ้มค่าให้ผ่านไปพร้อมๆกับการสร้างบารมีทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานะมีคุณค่า มันปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในเวลาที่สูญเสียไปก็จะไม่สูญเสียไปเปล่าเพราะมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นทุกๆวันมีวาระแห่งภาสิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ในเอกัญชลิกะเถราประธานาที่เก้าความว่าเราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ผู้มีพระชวีวันเปล่งปลั่งดังทองพระนามว่าวิปัสสีเลิศก,กว่าผู้นำทั้งหลายเป็นระผู้กแกล้ากล้าทรงแนะนำดีทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้ฝึกผู้คงที่ทรงมีวาทะมากมีสติสัมปชัญญะมาก สเสด็จดำเนินไปในระหว่างตลาดจึงมีจิตเรื่มใสมีใจสมนัตได้ประนมอัญชิีไหว้ในกลับที่9ก้เอ็ดแต่กลับนี้การที่เราได้ประนมอัญชิีไหว้ในเวลานั้นด้วยกรรมนั้นเรานไม่ได้รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งการประนมอัญชลีไหว้คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมพิทาสีวิโมกข์แปดและภิญญาหกเราทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วสิง่งต่างๆที่เรากระทำในแต่ละวันในขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ล้วนมีผลต่อเราทั้งทางตรงและทางอ้อมสิ่งที่กระทำนั้นแยกได้สองประการใหญ่ๆก็คือกุศลแล้วก็อกุศลสิ่งใดที่ทำแล้วก่อให้เกิดความดีงามต่อตอนเองและผู้อื่นจะมีผลดีในภพชาตินี้และจะส่งผลไปยังภพชาติเบื้องหน้า ให้เดประสบแต่สิ่งที่ดีงามสิ่งนี้เรียกว่ากุศลแต่สิ่งที่ทำตรงกันข้ามหากว่าทำลงไปแล้วส่งผลให้มีความทุกข์ทรมานจนเป็นเหตุให้ต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิก็เรียกว่าอกุศลหรือพูดง่ายๆก็คือบุญกับบาป อุปกรณ์ในการสร้างบุญระบาบนี้นะ่ยมีอยู่สามทางด้วยกันก็คือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจหากใครนะ่ยรู้จักระวังกายวาจาใจไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศลทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลผู้นั้นก็ยอมจะชื่อว่าเป็นบัณฑิต ผู้เห็นภายในโลกนี้และโลกหน้าอ,าอาวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราสามารถที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญได้ทั้งนั้นบัณฑิตผู้รักบุญต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มิน,น่าจะอำนวยให้สร้างบุญก็สามารถที่จะหาบุญได้ เมือนเรื่องราวของนักสร้างบารมนะีในการก่อนที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าในวันนีนะ้เป็นเรื่องราวที่ควรแก่การอนุมโมทนาและควรเอาเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีเป็นเรื่องของพระเถระที่ท่านได้กล่าววาจาในข้างต้นท่านได้ระลึกถึงผลบุญที่ตัวท่านเอง ได้ประสบมาในภพชาติกันก่อนท่านได้มีโอกาสสั่งสมบำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนท่านได้สั่งสมบุญนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพนตามสมควรแก่อัตภาพแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษที่พอระลึกถึงแล้วเกิดมาหาปิติแต่อย่างใด ชีวิตได้เวียนว่ายตายเกิดตามพบภูมิต่างๆบางพบบางชาติก็เกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติบางพบบางชาติก็เกิดมาในตระกูลที่ยากจนมีชีวิตขึ้นขึ้น,นลงลงอย่างนี้เนะี่ยไม่ยาวนานทีเดียวจนกระทั่ง มาถึงยุคที่สว่างสวัยที่สุดยุคหนึ่งในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปสัสสีพระองค์มีพระชนมายุถึงหนึ่งแสนปีทีเดียวเมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงประกาศพระสัตว์ทรรมไปทั่วชมพูทวีปทำให้ผู้มีบุญได้เข้าถึงกายธรรมรหัส กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนามากมายกายกองทีเดียวจนกิติศัพท์อันดีงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าแผ่กระจอกไปทั่วสารทิศในยุคนั้นพระเถระได้บังเกิดในเรือนของตระกูลแห่งหนึ่ง ท่านเป็นเด็กที่มีใจน้อมไปในทางกุศลมีจิตใจอ่อนโยนเปี่ยมไปด้วยเมตตาจนกระทั่งเจริญวัยบรรลุนิติภาวะแล้ว <c oughs> ก็ได้ยินข่าวคราวการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประธรรมและประสงค์แม้ว่าจะไม่เคยเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เลย แต่ก็หาโอกาสไปฟังธรรมจากพระสาวกผู้สิจาริกมายังนครที่ท่านอาศัยอยู่เรื่อยๆท่านคิดอยู่ในใจเสมอว่าสักวันหนึ่งเรานะคงจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระราตนตรัยอย่างแรงกล้าและไม่เคยพลาดโอกาสที่จะทำความดีเลยจนกระทั่งวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จผ่านมาทางพระนครนั้นวันรุ่งขึ้นก็ได้เสด็จออกบินบาตในพระนคร เพื่อรดสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายในวันนั้นกุลบุตรได้เข้าไปทำธุระบางอย่างในพระนครก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังบินดบาอยู่แล้วได้เห็นพระจับพันรังสีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายก็คิดว่าเราเคยได้ยินกิติศัพท์ เกี่ยวกับพระบรมศาสดามามากว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการวันนี้ความปรารถนาของเราที่จะได้เห็นพระพุทธองค์สมหวังแล้วแต่เราเพิ่งเดินทางออกมาจากเรือนไม่มีทายธรรมติดมาเลยแม้สักอย่างเดียว เราจะเอาบุญกับพระบรมศาสดาอย่างไหรหนาเมื่อคิดอย่างนี้ท่านก็ใช้ปัญญาไตรตรองว่าแม้จะไม่มีสิ่งของในมือทั้งสองเราก็จะใช้มือของเรานี่แหละเอาบุญกับพระองค์ว่าแล้วท่านก็ทำความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ได้ยืนเอามือทั้งสอง ประคองอัญชลีด้วยความเคารพนอบน้อมหลังจากวันนั้นผ่านไปทุกๆครั้งที่กุลบุตรมองมือทั้งสองข้างของตัวเองก็จะเกิดมหาพิติอยู่ตลอดเวลาว่ามือของเรานี้เนะ่ยเป็นมืออันเป็นมงคลหนอที่เราได้นำมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าท่าน ระลึกถึงผลกรรมที่ทำเพียงเท่านี้เนะี่ยจนกระทั่งละจากโลกไปด้วยบุญนั้นทำให้ท่านท่องเที่ยวในเทวดาและมนุษย,ยโลกเมื่อเกิดในหมู่เทวดาก็เป็นที่เคารพเกรงอกเกรงใจของทวยเทพทั้งหลายเมื่อมาเกิดในหมู่มนุษย์ก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจ และเป็นผู้ควรแก่การบูชาของมนุษย์ในทุกที่ทุกสถานท่านเดชสวยสมบัติทั้งสองนับพบนับชาตไม่ท้วนเจนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้เนะี่ยท่านเด้มาบังเกิดในตระกูลผู้สมบูรณ์ปดยมหาสมบัติทั้งหลายมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายด้วยบุญเก่า ที่ท่านสั่งสมมาพอได้ยินข่าวการอุบัติขึ้นของพระราตนตรยัยก็เกิดเลื่อมใสยอย่างเต็มเปี่ยมจึงตัดสินใจสละความสุขสบายทางโลกออกบวชในพระศาสนาเมื่อบวชแล้วก็ได้ทูลขอวิธีการปฏิบัติธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วท่านก็ได้ตั้งใจบําเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ด้วยอำนาจแห่งบุญที่เคยประคองอัญชรีต่อพระบิปษษัสีพุทธเจา้าทำให้ท่านใช้เวลาไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตต์กำจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิน้นและด้วยอำนาจบุญที่บำเพ็ญมาในการก่อนเป็นเครื่องสนับสนุน จึงทําให้ท่านปรากฏนามว่าเอกันเจริกาเถระเมื่อท่านาระลึกถึงบุปกรรมที่ได้ทํามาก็เห็นเรื่องราวทั้งหมดเหมือนผลมะขามป้อมที่วางอยู่บนฝ่ามือบังเกิดปีติสมนัตจึงประกาศการสร้างบุญของท่านว่าผลแห่งบุญนี้น่ย ยิ่งใหญ่เกินประมาณเราได้สร้างบุญเล็กน้อยด้วยการประคองอัญชรีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นยังมีอในสง์ยิ่งใหญ่เพียงนี้สองมือที่ได้กราบไหว้ผู้ทรงศีลเป็นมืออันเป็นมงคลจริงหนอเพราะสามารถอำนวยสมบัติทั้งที่เป็นโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์ให้บังเกิดขึ้นกิจทุกอย่างที่ควรทำเราได้ทำเสร็จสิ้นแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ได้กระทำแล้วเห็นไหมจ๊ะบ่ามือทั้งสองข้างที่อยู่กับตัวเรานี้เนะี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเราทั้งพบนี้และภพหน้า หากมือนี้ได้อัญเชรีบูชาผู้ประพฤติธ,ธรรมมือนั้นก็เป็นมงคลเพราะทำในสิ่งที่ควรทำแต่ถ้าว่าหากนำมือนี้นะ่ยไปสร้างบาปอากุศลก็เป็นมืออับปมมงคลก่อให้เกิดแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอเราเกิดมาเป็นมนุษย์ มีอาการครบ32ก็ควรจะใช้ทุกส่วนของร่างกายนะให้เป็นทางมาแห่งบุญให้มากที่สุดนะจ๊ะใช้กายวาจาใจใช้ความคิดคำพูดและการกระทำให้เป็นไปเพื่อมรักผลนิพพานให้ได้ในวาระแห่งบุญใหญ่ที่จะมาถึงนี้เนะี่ย คืองานวันสลายร่างคุณยาอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจารย์ขนนกยุงผู้เป็นมหาปูชนียาจารย์ผู้เลิศในวันนั้นจะมีพระเถรานุเถระเดินทางมาจากทั่วประเทศสามหมื่นกว่าวัดเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญแล้วก็มาเป็นเกียรติให้กับคุณยาย หลวงพ่ออยากจะเชิญชวนลูกทุกๆคนให้มาเอาบุญกับคุณยายและพระเถรานุเถระทั่วสังฆมณฑลในวันนั้นนอกจากรเราจะได้รับบุญกันอย่างเต็มที่แล้วก็ <c oughs> จะได้ใช้มือทั้งสองของเราเนี่ยให้เป็นมงคลด้วยการอัญเชิีวันทานพระเถรานุเถระผู้เป็นเนื้อนา,นาบุญของโลก มาทำกายวาจาใจของเราให้เป็นมงคลกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลามาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบาร,รมีในชาตินี้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญคำจุนพระพุทธศาสนาคิดอะไรในสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนาให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทินธรรมกา